อันนี้เอารถมา service นะครับ
รถกูเอง
เผื่อเอาไปใช้แข่ง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านนครไทยจักรยานแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เอา จักรยานอันนี้เป็นของเพื่อนผมเองก็คือเอ๋นะครับ
เราอ่ะมาทำคลิปกันอะไรเงี้ยอยากนำเสนอเรื่องจักรยานใช่ไหมเราก็คิดว่าไอ้จักรยานที่มีอยู่เนี่ยมันเก่าอ่ะ
อืม อืม อ่า
อยากจะเอามาใช้แล้วก็แบบว่า ใช้ร่วมในการทำคลิปด้วยอะไรเงี้ยเป็นอุปกรณ์ในการทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าฮะ
จะติดกล้องจะอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเราถ่ายแล้วก็จะแบบเหมือน ผมปั่นนะแล้วก็เอ๋ก็จะปั่นตามมันก็ต้องมีจักรยานสองคันนั่นแหละ
อะไรอย่างนั้น เออ
ก็โอเคทีนี้ก็มาที่ร้านนี้เนี่ยร้านนครไทยจักรยานก็คือว่า
อ่า
มันก็จะมี story นิดนึงลองเดินดูรอบๆจริงๆอย่างร้านนี้เนี่ยก็มีมา นานมากนะคือผมไม่ค่อยแน่ใจ
อ่ะกี่ปีแล้วพี่ร้านนี้
ว่า
น่าจะเกือบ40 ปีน่าจะได้
40 ปี
40 ปี
แก่กว่าเราอีกโอเค
ก็คือเอาเป็นว่าตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะตั้งแต่เรากับเอ๋เด็กๆกันเนาะ
เออ
ก็ยังไม่รู้จักร้านยังไม่ได้ขี่จักรยานก็
ไม่รู้จัก
นครไทยจักรยานก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือจริงๆเพราะว่า อย่างตัวเราที่มา นครไทยเพราะว่าเอ๋เป็นคน
อ่าใช่ใช่สมัยก่อนปั่น
พา
fixed gear ใช่ไหม
อ่า
ปีประมาณปี2010ร้านนี้ตอนนั้นยังไม่ได้เอา fixed gear เข้ามาขายเลยมั้งพี่หรือว่ามีอยู่แค่รุ่นสองรุ่นแล้วหลังจากที่เราซื้อปุ๊บเนี่ยมันต้องมีเพื่อนปั่นอ่ะ
อ่าใช่
ก็เลยแบบชวนเพื่อนชวนนู่นนี่นั่นอะไรปั่นจนแบบชวนไปชวนมาจนถึงตัวสุ่มอะสุ่มก็เลยถามว่าเฮ้ย
อ่า
จักรยานกูไม่รู้เรื่องเลยนะอะไรอย่างเงี้ยซื้อที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า คือผมก็แบบอยากขี่จักรยานผมก็เลยแบบเฮ้ยเอ๋แบบพากูไปซื้อ
อืม
<laughs> จักรยาน fixed gear หน่อย
ถามสุ่มว่าเออแถวบ้านอ่ะมีร้านอะไรเดี๋ยวไปดูด้วยกัน
อืม
สุ่มก็ถามกลับว่าแถวบ้านมึงอ่ะมีร้านอะไร
อ่า
อ๋อมีร้านนี่ไงนครไทย
อ่า
นครไทยเป็นที่รู้จักมานานแล้วก็ถามว่ามึงจะมาเหรอมันไกลบ้านมึงมากบ้านสุ่มอยู่แถวบางนาอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่าอ่า
เฮ้ยมึงจะมาเหรอ แถวบ้านมึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคุยไปคุยมาสุดท้ายสรุปสุ่มก็ขับรถมาหาที่บ้านเลย
อ่า
แล้วก็บอกว่าเอ้ยเอ๋ไปร้านจักรยานกัน
อ่าใช่
ก็เลยแบบอ่ะก็ได้มาที่นี่อะไรเงี้ยมาดูจักรยานซึ่งมาตอนนั้นก็ fixed gear ที่อยากขี่อ่ะ
อืมอืม
ก็ยังมีให้เลือกให้ดูไม่เยอะ
อ่าใช่
ก็เลยตอนนั้นก็เลยยังไม่ได้อุดหนุนร้านนี้เนาะ
อ่า
นั่นก็แบบเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าได้มารู้จักร้านนี้
อ่าเป็นจุดเริ่ม ก็หลังจากที่ fixed gear ปุ๊บอ่ะเราก็ตัวผมเองก็ไปปั่นเสือหมอบ
อืมใช่ใช่
ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยครับ มียี่ห้ออย่าง BMC หรือว่า เทรคนะนี่ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
แต่ที่นี่ขายหลักๆเป็น BMC ใช่ไหมเห็นเยอะ
ก็จะจริงๆก็มียี่ห้ออื่นก็มีอย่างดิสนีย์หรือว่าออเบียครับอันนี้ก็โซนนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เต็มไปด้วยจักรยานเสือหมอบก็จะมีอันนี้ก็จะเป็น อะไรต่างๆชุดเกียร์ของชิมาโน่ก็เป็นชุดเกียร์สำหรับเสือหมอบก็มีหรือว่าเป็นชุดเกียร์สำหรับ
อืม
mountain bike ก็มีซึ่งจริงๆพวกอะไรเล็กๆน้อยๆก็ที่นี่ก็มีเยอะแบบอย่างเช่นแบบกระติกน้ำหรือว่า ถุงมือหมวกกันน็อก ยางนอกยางในอะไรอย่างนี้ก็จะมีให้เลือกเยอะนะครับคือจริงๆแล้ว ก็คือถือว่าร้านนี้คือครบเครื่อง
ครบเครื่อง วันนี้ที่เรามาร้านนครไทยเนี่ย เพราะว่าเป็นร้านที่เราสนิทประมาณหนึ่งไม่เรียกประมาณหนึ่งก็เยอะด้วยใช่ไหมแล้วก็
ก็คือตัวอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ซื้อของร้านนี้อยู่บ่อยๆนะครับบางทีอาจจะเป็นทั้งเป็นแบบเป็นทั้งเฟรมจักรยานหรือว่าพวกอะไรอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆต่างๆหรืออย่างชุดเกียร์หรือเป็น
อ่า
groupset ชิมาโน่ที่ใช้ตอนเนี้ยหรือล้อ
เรียกว่าซื้อแทบครบทุกอย่างในร้านแล้วฮะ
ใช่ อาจจะมีแบบซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปไปร้านอื่นบ้างแต่ว่าร้านนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ
อ่าอืม
จริงๆมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งที่แบบถ้าเรากลับมาถ้าจะซื้ออะไรก็ที่นี่ก็จะมีตอบโจทย์เราได้ทุกครั้งอะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่ใช่ อืม
ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ทั้งตัวผมเองแล้วก็อย่างพี่พลอะไรเงี้ยก็จะสนิทกับที่ร้านนี้มานานเหมือนกันก็เลย
อืม
ซึ่งเราขี่จักรยานด้วยกันเนาะมันก็เลยแบบ
อืมอืม
มีความรู้สึกว่าถ้าเราทำทีมขึ้นมาซึ่งทีมจักรยานณตอนนี้เนี่ยมันจะมีชื่อว่า NKT ผมเดาว่าคือผมอันนี้ขอโทษทีอาจจะจำไม่ค่อยได้แต่พี่พลน่าจะเป็นคนคิดชื่อนี้ขึ้นมา เพราะว่า NKT เนี่ยมันก็จะเป็นตัวย่อมาจากนครไทยซึ่ง
อืม
NKT Cycling Team เนี่ยผมว่าหลายคนหรือบางคนอาจจะรู้ว่าผมก็ปั่นจักรยานอยู่กับทีมนี้เนี่ยแหละ
อ่า
ซึ่ง NKT Cycling Team เนี่ยมันก็ถ้าจะว่าอย่างเป็นทางการมันก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวเป็นทีมเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาก็คือช่วงปี 2020 ก็คือปีที่แล้ว
อืมปีที่แล้ว
เพียงแต่ว่าก็มันก็เงียบๆไปเพราะอย่างสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้
อืม
งานแข่งอะไรต่างๆอีเวนต์การปั่นจักรยานมันก็ถูกยกเลิกไปหมดเลย
อ่า นี่ต้องถามก่อนว่าคนในทีม
จนมา
NKT เนี่ยเป็นใครอะไรยังไง
คือจริงๆคนในทีม
เออ
NKT เนี่ยหลักๆคือเป็นเพื่อนกันมาก่อนคือจริงๆมันก็เป็นกลุ่มที่ขี่จักรยานเสือหมอบกันมาเนี่ยแหละ
อ๋อคือไปเจอกันตามสถานที่ต่างๆแล้วก็
ใช่ ใช่แล้วก็บางทีมันอาจจะเป็นเพื่อนสมมุติผมรู้จักน้องจากอยุธยาอิฐกับปูนก็เป็นรุ่นน้อง
อ่า อ๋ออ่า
อิฐกับปูนก็จะมีเพื่อนชื่อท็อปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้หรือ
อ่า อ๋อ
อย่างผมเอง มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไก่ไก่ก็จะรู้จักป๊อป
อ่า
นะป๊อปก็อยู่จังหวัดพังงาก็มาอยู่ในทีมด้วยกันอะไรแบบนี้คือเราไม่ได้เป็นแบบว่าเอ้ยการจะมาอยู่
ใช่ใช่
NKT เนี่ยต้องไป
เฮ้ยต้องออดิชั่น
ต้อง ต้องคัดตัวหรือว่าต้องเป็นนักกีฬาเท่านั้นไม่ใช่ก็
ไม่ต้องขนาดนั้น อืมอืม
คือเป็นเพื่อนก่อนอย่างมาในปีนี้เนี่ยทีมเราก็พยายามที่จะแบบไปร่วมงานแข่ง หรือกิจกรรมที่มัน เกี่ยวข้องกับจักรยานเท่าที่จะไปได้นะครับก็คือ อย่างที่ผ่านมาก็จะมีผมก็ไปมาแล้วก็คือเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับของสมาคม
อืม
จักรยานนะครับก็ อันนี้ก็สนามแรกก็ผ่านไปแล้ว แล้วเดี๋ยว สนาม2ก็กำลังใกล้เข้ามา plan ของทีมเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเน้นที่การแข่งขันนะเพราะว่าเราจะคุยกันในทีมอยู่แล้วว่าแต่ละคนชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้อย่างผมชอบไปแข่งแล้วก็ดูสนามที่สะดวกหรือบางคนอาจจะไม่ได้ชอบการแข่งขัน
อ่า อืม อืม
อาจจะชอบเป็นอีเวนต์การปั่นแบบปั่นเชิงท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ยก็ได้ก็แล้วแต่
อ่า คือไม่ได้บังคับทุกคนไปไม่ใช่ว่าพอตั้งทีมแล้วเอ้ยทุกคนต้องลงแข่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เพียงแค่ว่าบางอันก็น้องอาจจะมาแข่งกับผมได้พี่อาจจะมาแข่งกับผมได้ในทีมนะหรือ
อืม อ่า
ผมก็ไปปั่นท่องเที่ยวกับน้องๆได้อันนี้มันก็แล้วแต่อย่างล่าสุดเมื่อไม่นานนะครับก็ไปเริ่มที่อยุธยาปั่นไปสุพรรณแล้วก็กลับมาอยุธยา
อ่า
ไปนั่งร้านกาแฟอะไรเงี้ยหรือเคยชวน
อ่า
ปั่นจากก็กรุงเทพแถวแถวสกายเลนอะไรเงี้ยไปร้านกาแฟที่แปดริ้วแล้วก็กลับมาคือสรุปแล้วคือทีมมันก็เหมือนแบบว่าให้มันสร้างขึ้นมาเพื่อให้แบบทุกคน
อ่า
ที่เป็นเพื่อนกันที่สนิทกัน
อ่า
มาขี่จักรยานด้วยกันเท่านั้นเองโอเคทีเนี้ยมาย้อนกลับมานิดนึงก็คือแล้วทีมเรามันเกี่ยวข้องกับนครไทยยังไงนครไทยจักรยานคือเอาตรงๆเลยคือว่ากันตามตรงคือแบบด้วยความที่
อ่า อ่า
เราก็ รู้จักร้านนี้มานานเป็นลูกค้ามานานแล้วก็สนิทกับที่ร้านนี้นะครับเราก็เลยต้องการผู้สนับสนุน มาขอทางนครไทยนี่แหละให้เป็นผู้สนับสนุนของทีม NKT
อืม
นะครับซึ่งจริงๆอันนี้ต้องก็เราก็ว่าตรงๆเลยการที่แบบขอการสนับสนุนเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่า เราต้องการเงินก้อนใหญ่แล้วก็มาคุยกันว่าทางร้านสามารถ
อืม
support อะไรเราได้ขนาดไหน
อ่าใช่
ที่ผ่านมานะครับเคยไปแข่งเคยไปอะไรเงี้ยทางร้านก็จะแบบดูแลในเรื่องของอะไรต่างๆยางในเจลพลังงานหรือว่าแบบแม้แต่พวกของเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆที่แบบทางร้านสามารถเอามาช่วยได้ก็ทางร้านก็จะ support
อ่า ซัพพอร์ต อ่าก็ช่วย support อืม
ก็ถือว่าโอเคถือว่าก็ดีมากแล้วนะครับก็คือแบบมันก็เหมือนเป็นการแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่ใช่
มากกว่า ก็คือแบบถ้าใครที่ติดตามเพจของ NKT อะไรเงี้ยก็จะเห็นแหละเราก็ทุกโพสต์อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีแฮชแท็กที่ผมเขียนก็จะเป็น
อืม
Nakornthai Bike มันก็คือนครไทยจักรยานนั่นเอง
อ่า
คืออันนี้ก็แนะนำแล้วกันในฐานะที่แบบผมก็ขี่จักรยานมานานบางทีก็จะมีคนถามว่าพี่สุ่ม แนะนำจักรยานหน่อยครับว่าควรขี่แบบไหนไซส์อะไรยี่ห้ออะไรเงี้ยคือเอาจริงๆผมแม่งก็แบบเป็นคนที่บางทีก็แนะนำงงๆอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบบางเรื่องมันอาจจะแบบคือเรารู้นะแต่เรา
<laughs>
ไม่สามารถที่จะอธิบายให้เข้าใจได้อะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะชอบแนะนำว่าให้ไปร้านจักรยานที่ให้ข้อมูลกับคุณได้อย่างละเอียดอะไรเงี้ยคือผมก็แนะนำว่าให้มาที่นครไทยนี่แหละมาที่เนี่ยร้านก็จะแนะนำคือโอเคคุณสงสัยอะไรก็ถามอยากได้จักรยานแบบนี้เอาไปขี่แบบนี้ผมสูงขนาดนี้ผมต้องขี่ไซส์เท่าไหร่อะไรเงี้ยอ่ะทางร้านก็จะแนะนำแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมายัดเยียดว่ามาถึงแล้วถามก็ต้องซื้อมันก็ไม่ใช่
อืม อืม อ่า อืม
แล้วนอกจากที่จะแบบขายจักรยานอะไรอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมี บริการก็จะเป็น service การรับซ่อมหรือ บริการล้าง
อ่าใช่อย่างวันนี้เรา
อะไรต่างๆ
เอาจักรยานมาทำที่ร้านครับ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญเลยที่ร้านนี้มีบริการก็คือระบบ fitting ก็ง่ายๆครับอยากขี่จักรยานไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็วิธีที่ง่ายที่สุด หาร้านจักรยาน ผมแนะนำมาที่นครไทยแล้วกันง่าย
อ่า
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2.